ไอดินอภินันท์
ตอนนี้เราก็ได้เวลาลงสนามแล้วนะครับ ทีมเรานะครับ
โอ
เน็ตไอดอลภาคอีสาน
พรชนะ
เจอกับทีมนักร้อง
อีฟสุภกร
นะครับ มาดูว่า
แฮกวิษณุกร
เราจะยิงได้กี่ประตู มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง ดูทีม
แกมเปอร์
ดูทีมเราแต่ละคน
เบสสิงห์มิวสิ
กินเรากินเบียร์มากเมื่อคืนนี่
ก บิวสัญชัย
สุดยอด ไปเอาไปไป
ฟิงโก้บารมี
เรื่องเตะบอลก็ยากหรอกเรื่องกินเบียร์มาหรอก
แน็กวัชรพล พุทธเมธวัฒน์
สู่ตายมาเพื่อกันนะ
บรรยากาศที่สนามพิชยะนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้องครับ
บี้สุริยา โฟกัสสุภา นัทสุรศักดิ์
แฟนคลับยังเหนียวแน่นเป็นแฟนที่เก่า
วัดศรีวดล
ครับพี่น้องครับเบิ้งสมบูรณ์ครับเอาเบิ้งอัศจรรย์ครับ
เพชรคทาวุฒิ ฟิกกี้วงพันแนวเฮ้ยมันบักแตงโม
อ่าคือที่ขอยิงก่อนบอก อ่าเดี๋ยวขอยิงก่อนมาท่านขอโซ่
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ขอโซ่สเต็ปก่อนมาท่าน
บอลนี่บอลไหนพี่บอลไหนมาบอลไหน
เนี่ย อ่าตอนนี้ก็จับภาพมาที่มหาสมปองตอนนี้ทนไม่ไหวครับขอหน้ากันไม่ได้เดี๋ยวใครที่ขึ้นไปยิงเองมาท่าน
มีคนวิ่งมาไล่มาความเลย ยังไงเนาะ
นะเสื้อขาวนี่แหละมาแล้วครับมาลุ้นครับ
โอ้อินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์มังกรนะครับมีผู้เสื้อลายนะครับ
เหือกสุดท้ายนี่น่ะที่แดงเหือกสุดท้ายได้มันนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับผู้ช่วยเลย พี่ พี่
เฮ้ย
พี่ป๋อง ผมปองนะพี่ป๋องปองปองป๋อง
นี่โค้ชเราครับเสียใจมากเลยลูกนี้
ได้ครับได้ครับ นะฮะ
ถึงว่ามันจะย้อย
เดี๋ยวเวลาผมจะโยนผมจะเรียกชื่อพี่ป๋องนะฮะ
ย้อยเข้าคาน ที่ไหนได้มันย้อยข้ามคานไป
อ๋อตอนนี้ผู้สาประตูของ ของอีสานออสตาเปิดมาครับพี่ป๋องครับ
ขาสั่นไหล
อุ้งอิงอุ้งอิงเก่ง
ขั้น ขั้นเขียวอะไรขั้นเขียวแห้งขั้นเขียวแห้ง
ต่อแล้วพี่ป๋อง โอ้ฝ้ายเมฆะหรือแมวเป้านะครับนี่ก็เป็นเด็กที่ชายแดนอย่างมากเลยโอ้ยิงนำหนึ่งศูนย์ไม่น่าเชื่อนะครับผู้ชายตัวเล็กแต่ว่ามีความเร็วเหมือนเดียโก้มาราโดน่าเหมือนลีโอเนลเมสซี่รวมกัน คนที่ยิงเกมดูนะเกมดูนะแต่ว่าน้องเป็นคนลายนะครับแต่ว่าเป็นเป็นคนยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
หมดเวลาครับเนมสุรพงษ์
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เนมสุรพงษ์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา
ต้องผมแต่ผมสอนมากับมือ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สมกับเป็นลูกศิษย์มหาสมปองครับคนนี้ครับ
สิบนาทีแรกเป็นของเรานะ
ผมผมติวเขาก่อนลงเมื่อกี้
ที่เหลือเป็นของเขา
โอ้โหไม่น่านะครับ
เล่นอย่างนี้นะยิงอย่างนี้นะยิงแบบ
โอ้ยลูกไปเองเลยครับเจียวแต่ว่า
เส้นดีกว่าพวกพี่เยอะเลยครับ
เล่นดีกว่าอาจารย์จริงๆเลยเนี่ย ตอนนี้สมันเกอร์เสมอกันนะครับโอ้โหเรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งโอ้ทิศทางของทีมอิสเขาก็ว่ายทั้งสี่ทิศเลยนะครับผู้ที่ยิงประตูนะครับ
ประสบการณ์เราไม่ได้ เรามันเข้าขาก่อนกัน
ห้านะครับใช่ไหม
จังหวะส่งบอลแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยยิงเลย
หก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 หมายเลขหกของอินฟูนะครับ
เราคุมกว่าเยอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
นั่นก็คือ
ประสานงานกัน
คือ ไหนเลขไม่ใช่หรอ เบน
เบนมาเบนมา
เบน
เบนมา
เบนมาคือผสมได้เลขอย่างอินฟูใช่ไหม ได้เลขหกก็เห็นเลย โอ้สิบสี่จานฟองเลย เบนมาแล้วนะครับยิงให้
ไปก่อนไป มามามา สุดยอด สองหนึ่งสองหนึ่ง
โอ้โหจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่เปิดมาทางตามซ้ายนะครับหินแดงลากมาลากมาจี้
กินเบียร์ต่อ
ประตูทีมใหม่ล่าสุดของเราครับหน้าไหว้ หลังหลอกอย่าลืมนะครับวันนี้เราได้ฟังแน่ๆนะครับทั้งบักทั้งเชียร์หน้าไหว้หลังหลอก
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง สรุปนะครับ
สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทีมอินฟลูเอนเซอร์มังกรนะครับ
มังกร ทีมมังกรเราชนะไปสี่หนึ่งนะครับ
ชนะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
อีสานออลสตาร์ไปอย่างขาดลอยครับ
ไม่คิดว่าสกอร์นี้จะเกิดขึ้นกับเรานะครับตอนแรกว่าจะแพ้นะครับแต่ตอนนี้คือ
สี่ประตู ต่อหนึ่งนะครับเราไปดูทั้งห้าประตูที่เกิดขึ้นในจอเลยนะครับ
พลิกล็อกมากนะครับดูจานตอง เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
ขอเชิญนักฟุตบอลทั้งสองทีมกลางสนามนะครับแล้วก็
เหนื่อยมากเลยโอ้ยเหงื่อดิ
ใครที่เห็นโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสาม ของมหาสมปองนะครับ
ไม่ลงเลยพี่หนึ่ง
ถ้าโทรเข้าเราจะเป็นรูปของคุณส้มนะครับ
เอ้ยเขาไปร่องเขาเมา
นะครับกรุณาเมื่อคืนที่
ท่านมหาเชิญนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำพูมอบถ้วย
ขอเชิญท่านนายกสมาคมกีฬา
ท่านนายกท่านนายกออกมาให้เขาชูถ้วย ท่านนายกออกมา
เป็นอะไร
เป็นแชมป์ค่ะ